แย่แล้ววิธีเช็คลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันคนกลุ่มใดเข้าเกณฑ์ต้องลงทะเบียนใหม่ กรุงไทยนะครับมีคำตอบในการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันสำเร็จแล้วมีวิธีเช็คอย่างไร พร้อมแนะคนกลุ่มใดต้องเข้าข่ายในการจะต้องลงทะเบียนใหม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ลงทะเบียนตามมาตรการการเยียวยา ห้าพัน บาท ในระยะเวลา สาม เดือนที่ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่ สิบแปด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาที่ผ่านมานั้น เมื่อลงทะเบียนสำเร็จแล้วโปรดรออย่างน้อย เจ็ด วันทำการจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ซึ่งต่อมาพบว่ายังมีหลายคนที่มีข้อสงสัยในการลงทะเบียน ทั้งนี้แฟนเพจของกรุงไทยแคร์นะครับได้โพสต์ข้อความไว้ว่าไขข้อสงสัยแบบไหนคือการลงทะเบียนสำเร็จวิธีเช็คง่ายๆว่าลงทะเบียนตามมาตรการการเยียวยา ห้าพัน บาทสำเร็จหรือไม่มาดูกันตามนี้ หนึ่ง ลงทะเบียนสำเร็จจะแสดงเครื่องหมายถูกสีฟ้า สอง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลแจ้งว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ เช่น ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วย เอ็กซ์ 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 ไม่ถูกต้อง แสดงว่าข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ สาม เมื่อลงทะเบียนใหม่ หน้าจอแสดงการดำเนินการไม่สำเร็จ แสดงว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือถูกลงทะเบียนสำเร็จ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลให้รอ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลแจ้งผลกลับ หากได้รับ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลแจ้งข้อมูลไม่ถูกต้องสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ กรณีผู้ลงทะเบียนได้รับ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลหลังจากลงทะเบียนสำเร็จล่าช้า เกิดจากการส่งข้อมูลล่าช้าตามการประมวลผลที่มีปริมาณมาก ทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบจากข้อความหน้าจอในเว็บไซต์ที่ท่านทำการลงทะเบียนหรือสถานะการลงทะเบียนสำเร็จได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ หรือแชทมาที่ ไลน์ กรุงไทย คอนเน็ก อย่างไรก็ตามในกรณีที่ระบบการคัดกรองและพิจารณาว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากบุคคลมีคุณสมบัติไม่ตรง จะมีเหตุผลชี้แจงว่าไม่ผ่านคุณสมบัติเนื่องจากสาเหตุใด และผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีและไม่สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ นอกจากนี้ยอดการลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาท วันที่สี่ครับยังทะลุไปที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคนแล้ว กระทรวงการคลังยังมีการย้ำมาอีกว่าจะไม่ได้ทุกคน ยอดการลงทะเบียนนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม รับเงิน ห้าพัน บาทเยียวยาโควิด สิบเก้า ก็ทะลุทะลวงนะครับไปถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคน นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่านะครับ การลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยาจากผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นวันที่สี่ของการลงทะเบียนแล้ว มีผู้ลงทะเบียนกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคน ซึ่งกระทรวงการคลังขอย้ำว่าคนที่ลงทะเบียนสำเร็จทุกคน ไม่มีความหมายว่าทุกคนจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน แต่จะต้องตรวจสอบว่าเข้าเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดไว้หรือไม่ ทั้งนี้ยอมรับว่าตัวเลขที่มาลงทะเบียนเกินจำนวนที่ขอคณะรัฐมนตรีไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ สาม ล้านคน ใช้งบประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งกระทรวงการคลังจะขอเวลาในการตรวจสอบข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมดอีกครั้ง คาดว่าใช้เวลาไม่น้อยกว่า เจ็ด วันทำการ หลังจากนั้นทราบตัวเลขผู้ที่รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างชัดเจน และจะดำเนินการส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส เช่นเดียวกัน ส่วนงบประมาณที่มีอยู่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนั้น สามารถจ่ายให้ผู้ผ่านเกณฑ์ในเดือนแรกได้มากถึง เก้า ล้านคน ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รับเงิน ห้าพัน บาทต่อเดือนมีข่าวดีแล้วนะครับ กระทรวงการคลังเตรียมเปิดให้แก้ไขข้อมูล กรณีนะครับ รัฐบาลเคาะมาตรการการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน ต่อเนื่อง สาม เดือนโดยการลงทะเบียนแบบออนไลน์ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิทนะครับ ได้มาประกาศข่าวดี ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค เปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับ ว่าวันที่ สอง เมษายนมีผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านเจ็ดแสนคนนะครับ ส่วนประเด็นเรื่องการเปิดให้ผู้ลงทะเบียนแก้ไขข้อมูลได้นั้น หลักๆคือจะเปิดให้ผู้ลงทะเบียนที่กรอกเลขที่บัญชีผิดนะครับ เข้าไปแก้ไขเลขบัญชี เนื่องจากทางเราไม่สามารถโอนเงินให้ได้ รวมทั้งกลุ่มคนที่มีใบอนุญาตนะครับ ในการรับจ้างสาธารณะ เนื่องจากรถมีใบอนุญาตทั้งแบบรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ กำลังจะเปิดให้แก้ไขเพิ่มเติมต่อไป สรุปประเด็นหลักๆนะครับที่ผู้ลงทะเบียนสามารถแก้ไขได้ หนึ่ง กลุ่มที่กรอกเลขบัญชีผิด สอง กลุ่มที่มีใบอนุญาตรับจ้างสาธารณะนะครับ นายรวรนแสงสนิทยังกล่าวต่ออีกว่า นอกจากนี้นะครับทางเราได้รวบรวมปัญหาไว้เสร็จแล้วโดยจะเปิดให้แก้ไขข้อมูลได้อีกใน สองถึงสาม วันซึ่งจะต้องรอ confirm กับธนาคารกรุงไทยอีกที รวมทั้งนะครับกรณีคนที่ลงทะเบียนไปแล้วต้องการยกเลิกการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันซึ่งมีข้อสอบถามเข้ามาที่ call center กรุงไทยกับกระทรวงการคลังจำนวนมากถือเป็นคำถามยอดฮิตเลยก็ว่าได้ถ้าไม่ประสงค์จะลงทะเบียนแล้วต้องการยกเลิกต้องทำอย่างไรทั้งนี้เดี๋ยวทางเรากำลังเร่งจัดทำระบบให้นะครับเพื่อให้ ผู้ลงทะเบียนสามารถยกเลิกได้ นอกจากนี้นะครับยังมีข่าวดีเด้งที่สองนะครับธนกรยืนยันเงินเยียวยา ห้าพัน บาทไม่ได้จำกัดแค่ สาม ล้านคนนะครับ ย้ำพบข้อมูลเท็จจะเรียกคืน ตกลงจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายเรามาดูกันครับธนกรย้ำเตือนนะครับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทมีระบบการคัดกรองแบบโปร่งใส ไม่จำกัดแค่เพียง สาม ล้านคนนะครับจ่อเรียกเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมในอนาคต ยืนยันรัฐบาลทยอยออกมาตรการการช่วยทุกคน เตือนพบข้อมูลเท็จอาจจะเรียกคืนนะครับ นายธนกรวังบุญคงชนะนะครับโฆษกพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะเลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าภาพรวมของการลงทะเบียนเพื่อรับเงิน นะครับรับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยประชาชนให้ความสนใจยื่นขอสิทธิ์เป็นจำนวนมากโดยขณะนี้นะครับมีผู้สนใจยื่นขอรับสิทธิ์จำนวนมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนแล้วซึ่งกระทรวงการคลังขอให้ทุกคนมั่นใจ ว่าจะได้รับการพิจารณาที่โปร่งใสและรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทั้งนี้นะครับประชาชนสามารถ ให้การคัดกรองต่างๆง่ายขึ้นโดยการให้ข้อมูลความเป็นจริงเพราะหัวใจหลักของการให้ความช่วยเหลือครั้งนี้คือผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาจะต้องเป็นผู้ที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งกระทรวงการคลังจะมีมาตรการการตรวจสอบ กับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องและอาจจะขอเอกสารนะครับ หลักฐานเพิ่มเติมได้ในอนาคตด้วย ที่สำคัญอยากขอให้ผู้ลงทะเบียนทุกท่านนะครับทำความเข้าใจด้วยว่าการลงทะเบียน ในครั้งนี้ไม่ได้ยืนยันว่าท่านจะได้รับเงินเยียวยาเพราะผู้ที่จะได้รับเงินนะครับจะต้องผ่านการตรวจสอบอย่างชัดเจนว่าได้รับ ผลกระทบจริงเท่านั้น นายธนกรยังกล่าวอีกว่ารัฐบาลเข้าใจนะครับความทุกข์ยากของประชาชน แต่การคัดกรองก็เพื่อ ผู้ได้รับสิทธิ์นะครับเป็นผู้ที่มีความเดือดร้อนจริงๆยืนยันว่าไม่ได้มีการจำกัดจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์แค่สามล้านคนนะครับและไม่ใช่การลงทะเบียนแบบ มาก่อนได้ก่อนปัจจุบันเราเตรียมเงินก้อนหนึ่งนะครับก้อนแรกที่เคยได้รับอนุมัติไว้ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งสามารถจ่ายให้ผู้คนที่ผ่านเกณฑ์ไปก่อนในเดือนแรกได้และหากตัวเลขนะครับผู้ผ่านเกณฑ์ที่ควรได้รับเงินช่วยเหลือสูงกว่าสามล้านคนนะครับทางรัฐบาลก็ยังมีงบประมาณเพียงพอที่จะจ่ายเงินนะครับดังกล่าวเพื่อช่วยเหลือประชาชนได้สำหรับประชาชนนะครับที่ไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทก็อย่ากังวลนะครับรัฐบาลยังมีมาตรการอื่นๆทยอยออกมาช่วยเหลือขณะที่ บุคคลที่กรอกข้อมูลเท็จนะครับ หวังเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนั้นหากถูกตรวจสอบนะครับพบในภายหลังจะถูกเรียกเงินคืนทั้งหมดขอให้ทุกคนเข้าใจและเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับเพราะยามนี้ทุกคนเดือดร้อนกันหมด